โอ้โห เราอยู่ที่ไหนอะ สวัสดีทุกคน ทุกคนเข้ามาอยู่ใน challenge ใหม่ของเรา มาตกแต่งเค้กกัน ไปกันเลยหนูต้องการเค้กแบบนี้ มันดูง่ายมาก งั้นก็มาดูกันว่านายทำอะไรได้บ้าง แต่ไงฉันก็ทำได้ดีกว่านายแน่นอน อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเริ่มกันเลย เค้กต้องเป็นของฉัน ฉันจะจับเป็นคนแรก เฮ้ย เอาเค้กของฉันไปไหน ฉันได้มันก่อน ตอนนี้ฉันทำเค้กให้เพเนโลปี้ ส่วนนายก็ทำหน้าโง่ๆแบบนั้นต่อไปนะ ฉันต้องการครีม แล้วก็อีกหลายๆชั้น ตอนนี้เราแค่ต้องเคลือบเค้กให้สวยงามด้วยครีมสีขาวแสนอร่อย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยป๊อกกี้ให้รอบเค้ก เพเนโลปี้ต้องชอบมากแน่ๆ ดูสิมันสวยแค่ไหน แต่หยุดแค่นี้ไม่ได้นะ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยลูกกวาดสกิทเทิลส์ไว้ด้านนอก และเพิ่มไว้ด้านบนด้วยสำหรับการตกแต่งสุดเท่ เราต้องเพิ่มนูเทลล่าสีรุ้ง1 ขวด มันออกมาสวยงามมาก โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ฉันต้องทำเค้กเหมือนกัน เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว เช็คเอาเค้กไปหมด เพราะงั้นจะทำเค้ก Pop It แทน มันต้องอร่อยไม่แพ้กัน และก็ยังสวยงามอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วย เราแค่ต้องเติมช็อกโกแลตลงไปใน Pop It และก็ปล่อยให้มันแข็งตัว จากนั้นก็เอามาใส่จาน ทำแผ่นช็อกโกแลตจาก Pop It หลายๆอัน จากนั้นก็ราดด้วยช็อกโกแลตนมที่ละลายแล้วลงไปให้ทั่ว มันน่ากินสุดๆดูนี่สิ วิเศษไปเลย ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว สวยงามด้วย แต่คนตัดสินก็คือเพเนโลปี้เท่านั้น ว้าว เค้กทั้งหมดดูน่ารักมาก หนูชอบจังเลย มาเริ่มจากเค้กก้อนนี้กัน มันดูเหมือนในรูปของหนูเลย เค้กกับสกิทเทิลส์เป็นการผสมผสานที่ลงตัว และตอนนี้ก็มาลองเค้กก้อนนี้กัน ต้องอย่างนี้สิ มันคือช็อกโกแลตจาก Pop It มาลองกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมต้องลองแค่อันเดียวด้วยล่ะ หนูมีตั้งเยอะ กัดเป็นคำใหญ่ๆพร้อมกันเลย ใช่แล้ว นี่มันคนละเรื่อง อร่อยมาก เคนนี่เก่งที่สุด จริงปะโอ้เย่เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงฉันชนะเขาจะเลี่ยงเชฟว่าใครเก่งที่สุด ไม่ใช่อันนี้ นี่ก็ไม่ใช่อ๋อแบบนี้แหละ หนูต้องการเค้กแบบนี้ ทุกคนทำได้ไหมคะ มันน่ารักมาก เราจัดการได้ง่ายเหมือนปอกกล้วย ทำไมต้องใช้โคนแค่โคนเดียวบนเค้กล่ะ ในเมื่อเราสามารถใช้ได้หลายโคนในครั้งเดียว แบบนี้อร่อยกว่า เอาละเอาละรู้อะไรไหม ฉันหยุดเชฟไม่ให้ใช้โคนวัฟเฟิลสุดเจ๋งพวกนั้นได้ แช่แข็งเธอไปเลย แล้วมันจะเป็นของฉัน เรียบร้อยเท่านี้ ตอนนี้ก็มาตกแต่งเค้กกันเลย ติดโคนวัฟเฟิลให้รอบ จากนั้นก็บีบครีมแสนอร่อยให้ทั่วเค้ก มันดูน่ารักอย่างไม่น่าเชื่อ ดูนี่สิทุกคน มันสวยงามมากเหมือนดอกไม้ สุดยอด และตอนนี้ด้านบนเราก็ใช้ไอศครีมแสนอร่อยลงไป มันสวยงามและก็สดใสด้วย บีบครีมลงไปอีกเล็กน้อย และจากนั้นใส่สตรอเบอรี่อร่อยๆลงไปด้วยนะ เพเนโลปี้ต้องชอบแน่ นอกจากนั้นเพเนโลปี้ยังชอบสตรอเบอรี่และก็ช็อกโกแลตด้วย เพราะงั้นช็อกโกแลตชิพก็ไม่เลว โอ้ใช่ มันเจ๋งมาก ฉันต้องชนะแน่นอน น้องสาวต้องชอบเค้กของฉัน มันเจ๋งมากๆเหลือคนสุดท้ายแล้ว ต้องลองสักหน่อย แล้วเชฟเป็นอะไรไปขยับไม่ได้อีกเหรอ นายกล้าได้ยังไงมาแช่แข็งฉัน เอาโคนวาฟเฟิลขึ้นมาเลยนะ แบบนี้สิค่อยยังชั่ว ตอนนี้ก็มาเริ่มการแข่งขันต่อเลย แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ใช่แล้ว มันต้องดีแน่นอน ก่อนอื่นฉันต้องตกแต่งโคนวาฟเฟิลก่อน ที่มันไม่เพียงอร่อยแค่เท่านั้น แต่ยังสวยงามอีกด้วยจุ่มลงไปใน sprinkle สวยๆแบบนี้ สวยงาม และจากนั้นก็มาตกแต่งบนเค้กช็อกโกแลตกัน วางบราวนี่ลงไปข้างบน แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ต้องเคลือบด้วยสีขาวให้ทั่วทุกที่ และจากนั้นก็วางโคนวาฟเฟิลเคลือบ sprinkle ลงไป มันออกเป็นปราสาทที่น่าทึ่งมาก และแน่นอนต้องมีนักรบด้วยนะ โอ้ใช่ มันเลิศมาก เพเนโลปี้ต้องชอบเค้กของฉันแน่นอน ได้เวลาลองแล้วจ้ะ โอ้โห นี่คือปราสาทเหรอสำหนู อ้าวว้าว อันนี้มีไอศครีมด้วย เจ๋ง หนูอยากลองชิ้นนี้ก่อน โอ้โห ข้างในมีครีมเยอะมาก นี่มันอร่อยเกินบรรยาย และสวยด้วย ใช่ หนูชอบนะ แล้วมาลองอันนี้กันปราสาท หนูอยากลองหอคอยแสนสวยก่อน ใช่ หนูคือมังกรที่กำลังจะทำลายปราสาทหลังนี้ ทำลายล้างแล้วก็กินทุกอย่างให้หมด เพราะว่าหนูกำลังหิวมากๆ เออใช่ อร่อยจังเลย แต่ว่าไม่เว้นแต่ทหารด้วยนะ ต้องกินเหมือนกัน เพราะเพเนโลปี้คือสัตว์ประหลาดที่หิวกระหาย อ้าม นี่มันอร่อยมาก หนูชอบจริงๆ อ๋อ หนูตัดสินใจแล้ว เชฟเป็นผู้ชนะแน่นอน ในที่สุดฉันก็ชนะ ถึงไม่บอกฉันก็รู้ว่าฉันเก่งที่สุด ครั้งนี้หนูต้องการ เค้กแบบนี้ ดูเรียบง่ายแต่หนูชอบยูนิคอร์นมากๆ ยูนิคอร์นเหรอ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้เลย สบายมาก ฉันทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อเพเนโลปี้ ก่อนอื่นก็มาติดเขาสีทอง จากนั้นก็ตามด้วยหู และต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ แผงคอสีรุ้งที่สวยงาม เราต้องทำอย่างประณีตให้มันออกมาวิเศษที่สุดแบบนี้ ฉันทำตามทุกอย่างที่เพเนโลปี้ที่น่ารักต้องการเท่านั้น ต้องเพิ่มครีมอีกหน่อย แล้วก็ตรงนี้ด้วย สวยงามมาก เหลือแค่ต้องเพิ่มตาแล้วก็เรียบร้อยแล้ว เค้กดูน่าประทับใจแต่ว่า น่าเบื่อ เฮ้เพเนโลปี้ไม่ลองอะไรแบบนี้หรอก ฉันจะทำเค้กที่อร่อยที่สุดให้เธอ เธอต้องมีความสุขมากแน่ๆเรามาเริ่มจากการทำหัวยูนิคอร์นเอาส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป เผื่อใครไม่รู้ฉันใช้เวลาตั้ง2 วันในการแกะสลักและฉันก็ปั้นได้เก่งมากยิ่งกว่านั้นเพราะเป็นเค้กด้วยนะไม่เพียงแค่สนุกเท่านั้นแต่ยังอร่อยอย่างไม่น่าเชื่ออีกไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จแล้ว เป็นไงล่ะม้าของฉัน ตอนนี้มาติดตาและก็ปากให้มันกัน เรียบร้อย โอ้โหยูนิคอร์นสุดเจ๋งออกมาแล้ว นี่มันสุดยอดไปเลยใช่ไหมเชฟ เหมือนฝันร้ายมากกว่า เอาไปให้เพเนโลปี้กันดีกว่า โอ้โหเค้กก้อนนี้น่ารักจังเลยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ มันดูน่ากลัวเคนนี่เป็นคนทำเหรอมันดูเหมือนยูนิคอร์นสักนิด ก็ได้หนูจะลองดู แข็งมากแต่ก็อร่อยดีนะ แต่ว่ามันลองเค้กอันนี้ดีกว่าเราไม่ไหวแล้ว มันดูเหมือนยูนิคอร์นมากกว่าด้วยแถมข้างในยังเป็นสีรุ้งอีกด้วย โอ้โหดูสิสวยมาก สวยจัง แล้วก็อร่อยมากๆด้วยวิเศษไปเลย เขาก็อร่อยหนูพร้อมแล้วผู้ชนะแล้ว และนั่นก็คือเชฟ ฉันชนะคาดไม่ถึงเลย ล้อเล่นนะรู้อยู่แล้ว ความสนุกจบลงแล้วสิอย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดไลค์ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสุดฮา บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบเค้กก้อนไหนมากที่สุดแล้วเจอกันใหม่นะบาย